สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำการ Trade เงินจริงๆนะครับ กับเว็บไซต์ option.in2crypto.vip นะครับ ก่อนอื่นผมก็ทำการล็อกอินนะครับ ล็อกอินเสร็จผมก็จะมาที่ Trade Now นะครับ เพื่อเลือกห้องคริปโตนั่นเอง ผมก็ขอเป็น Ethereum นะครับ เข้ามาสู่หน้าเทรดนะครับ ก็จะเห็นเงินปัจจุบันของเรานะครับ 21 บาทนะครับ แล้วก็ผมลองทดสอบเทรดไปแล้ว ก็ win ที่ 13 ครั้งนะครับ แล้วก็ loss ที่ 9 ครั้งนะฮะ แล้วก็มี down 2 ครั้งด้วยนะครับ โอเค ก่อนอื่นผมก็เลือกเวลาทุกครั้งนะครับ ที่จะทำการเทรด ข้างล่างก็จะเป็นประวัตินะครับ ประวัติของเรา โอเคครับ ผมเลือกที่ 2 บาทนะครับ เพื่อทำการทดสอบนะฮะ ผมก็จะเทรดลงนะครับ ผมคิดว่ามันจะลงนะครับ วินนะครับ ค่อนข้างที่จะชนะบ่อยมากๆนะครับ เว็บไซต์นี้ โอเคครับ นั่นนะปัจจุบันผมก็จะขึ้นมาที่ 23 บาทนะครับ ผมลองเทรดอีกที ทีนี้เอาลองเป็น 5 บาทดู ผมลองเทรดขึ้นนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับว่ามันกราฟมันจะขึ้นจะลง ใช่ โอเคครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ เป็นการทดสอบนะครับ ให้เพื่อนๆดู โอเคครับ วิดีโอนี้ผมก็จะขอแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ